ค่ะ วันนี้เบื้องหลังการได้ทำอิฐดินดิบด้วยดินเหนียว 100% ชมค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน เทคนิคการทำอิฐดินด้วยดินเหนียว 100% นะครับ คือ ผมใช้แบบไม้ เป็นแบบก้อนเดียวนะครับ ความหนาอยู่ที่ 12 เซน ความกว้างอยู่ที่ 20 เซน ความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ มาดูก้อนอิฐดินนะครับ ก้อนอิฐดินที่เป็นดินเหนียว เมื่อเราตากเสร็จแล้วเนี่ยครับ แล้วดินเซ็ตตัวจนแห้ง เราก็จะเห็นได้ว่า มาดูนะครับ การหดตัวของดินเหนียวเนี่ยค่อนข้างเยอะ แนวยาวเนี่ยดูนะครับ แนวยาวเนี่ย2 เซนเลยครับ หดตัวหายไปเลยครับ2 เซน มา ด้านกว้างนะครับ3 เซนติเมตร ที่หายไปเลยนะครับ นี่คือการหดตัว ความหนา เนี่ยหายไป1 เซน หายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ต้องการทำอิฐดิน ตามขนาดที่ต้องการเนี่ยต้องเผื่อไว้ ต้องทำแบบเผื่อไว้นะครับ เป็นอิฐดินที่ เป็นดินเหนียว 100% การหดตัว ก็เลยเยอะนะครับ ซึ่งจะหายไปเลย ดินเหนียว 100% เนี่ย ถ้าทำตามที่เทคนิคที่ผมบอกนะครับ เป็นการบ่มดินไม่ให้โดนแดดมากจนเกินไป มันก็จะแตก นิดหน่อย การแตกร้าว นั่นก็คือการหดตัวของเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีนิดหน่อยครับ แต่ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียว ครับ ผมนำมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงวิธีการทำแล้วก็ สามารถกลับไป ทำได้นะครับทำเองได้เลย เป็นอิฐดินที่ เหนียว 100% จริงๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมนำเสนอต่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ชมก้อนอิฐดินเหนียวอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เก็บสต็อกแล้วนะครับ การเก็บสต็อกเนี่ย ผมแนะนำให้สลับแบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทด้วย นะครับ แล้วก็ เป็นการเก็บสต็อกที่ประหยัดพื้นที่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คืออิฐดิน เป็นอิฐดินเหนียว 100% จริงๆครับ ตอนนี้กำลังทำดินนะครับ แช่ดิน ก็คือ เราก็จะทำคันกั้นก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงจะ เกลี่ยดินลงมาจากกองใหญ่นะครับ พยายามตีให้แตกนะครับ เพราะว่าเป็น ดินค่อนข้างที่จะตียากนิดนึง เพื่อที่จะแช่น้ำไว้นะครับ แล้วบ่มน้ำไว้ตลอดนะครับ เมื่อหมักเรียบร้อย ย่ำเท้าเรียบร้อยแล้วก็ เราจะต้องย้ายอิฐจาก ในหลุมเนี้ย ไปที่จะ ทำเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ อันเนี้ย <coughs> กองนี้เป็นดินที่ เป็นดินที่ นะครับเอามาจากกองที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ย้ายมาแล้วนะครับวันนี้ก็เตรียมเข้าก้อน แต่เราต้องปิดผ้าไว้ตลอดนะครับ เพื่อ ไม่ให้ดินแห้ง เป็นการบ่มดินไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นดินค่อนข้างเหนียวมาก สำคัญนะครับ อย่าให้โดนแดด โดยตรง เพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำไม้แบบมีความสำคัญนะคะ เพราะดินเหนียวจะยืดหยุ่นนะคะ ควรเลือกขนาด ให้ถูกต้องตามที่เราต้องการนะคะ ว่ายืดหยุ่นไปเท่าไหร่ หดตัวไปเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ขอบคุณ Mr.Clayman นะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องการทำวิธีการทำอิฐดินดิบ โดยใช้ดินเหนียว 100% นะคะ ทั้งการบ่มดิน แม้กระทั่งการ ตากดิน การใช้บล็อกดินนะคะ ว่าเราควรที่ใช้ยังไงค่ะ ค่ะ เพื่อนๆท่านใดมี ข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามสามารถสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่เน่งจะมาตอบให้ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ แม้กระทั่งการเรียงดินค่ะ การเก็บดินนะคะ จะทำยังไงให้อากาศถ่ายเทให้ลมพัดผ่านค่ะ เพื่อดินที่จะแห้งและเซ็ตตัวได้ดีนะคะ ค่ะ วันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ ให้แม่เน่งเป็นกำลังใจให้แม่เน่งด้วยนะคะ